สตรีงอนอย่าไปง้อต่อไปนี้ กระเทยมีให้พึ่งพาและอาศัย มือกับมือปากกับปากช่วยกันก็อวยใช้ จะไปแคร์อะไรให้กับชะนีหืดำดำ เห็นอาฉันเป็นยังฉีดพ่อแม่ฉันรวยเถอะนะคะ
ป้าถือพ่อเมียรวยที่ครับ
พ่อแม่ทำงานธนาคารกูเด้อค่ะ
ปู่ธรรมธนาคาร
จ้าแต่ว่ามือนี้บ่ไป
เป็นอย่างครับ
ปูนเหมิด มาสมัครค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปทำงานธนาคารเมื่อนี้บ่ไปปูนเหมิด
ก่อสร้าง ไม่ต้องพูด
ไม่อยากหาเอ้ย
พ่อเดียนงานราชการบ่ค่อยมีค่ะ
บอกกับพี่หยังครับ
บ่ค่อยมีไส้อาเบียดให้ยาย
โอ้
ก็เลยมาหาอาชีพเสริม
กันเลย หาอาชีพเสริม
จ้า
นี่แสดงว่าสิมาสมัครเป็นนักร้อง
จ้า
มั่นใจตัวครับ
โดย
ป้าโถ
พี่โคโสขา
สวยบ่คะ
สวยครับ
แถวบ้านเอิญสวยสำคัญ
สั่นสำควาย
พี่โคโสขา
ไม่ยังครับ
เอา
คือว่าเราสมัครแดนเซอร์
เอาอีนี่คือคือกระเทยแท้
พี่บ้าคือมา
ใส่พี่บ้าใส่กระเทย โอ้ยมันก็เพาะปันกันนั่นล่ะ จะไม่จะไม่ท่วงกันโอ้ยเนาะยืนถ่ายจะเข้าครับยืนถ่ายจะเข้า
ไปมาง่วงไว้เตะ สวัสดีค่ะ
แม่นเบิดจุดที่นี่
เอาไปแม่นเบิดละเนาะ เบิ่งในเปียง
เออ พ่อแม่จังได้จังกาเอิ่นกินเขา
ว้ายก็มีปากน้ำมูอยู่เนาะ
ย่างเขาสวยปนสิบุบุดนอนก็มองเลยเถอะ
ทีมรวดเร็ว
เบอร์คือจะว่าสมันใจครับเนาะ
ค่ะ
มาอย่างก็ครับ
โอ้ยมาหมักนักร้องค่ะ
มาสมัครนักร้อง
ค่ะ
มั่นใจตัวครับ
โอ้ยมั่นใจแล้วละเต็มร้อย
เบอร์เบอร์ปากดูเต็มร้อยไหมดู
เต็มร้อย
โอ้ยเนาะ ขาดจะเข้าด้วยครับเด้อ
ค่ะ
มีผู้ใดอีกเนาะครับที่มารับสมัครนักร้องหรือแดนเซอร์นะครับ มาเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิบเวลานี่นะครับผมเพราะว่าเวลามีจำกัดนะครับ ทุกสาขาอาชีพนะครับมาสมัครใดนะครับ เกิดการเบอร์นายงานที่เจ้าของท่านดูลองไม่เป็นนักร้องหมอลำมึงครับพี่น้อง
แม่จ๋าหนูวินแล้วจ้า
โอ้ย
เอา ว่ามาล่ำออแตก
สวัสดีค่ะ
เอาเดี๋ยวครับ ให้ถามหน่อยเถอะ แม่นจังยังกว่าครับนี่
ผมเป็นลิเกจ้า
เป็นลิเก
จ้า ดูดูศิลป์นะจ๊ะ
โอ้ ยอันนั้น ขอโทษเถอะครับ บ่ต้องวาดดอกสินนั่น ผมมันมันใบตาลห้างเจิดถึงในสินเจ้า เป็นพระเอกอีเกจังไหนจังสิมาสมัครหมอลำ
หนูอยากลองชีวิตใหม่ๆดูจ้ะ
โอ้อยากลองชีวิตใหม่ๆ
นี่มาล่องกับกูนี่ชีวิตแม่ไม้นี่
มันบอกไปลองแบบนั้น
<laughs> ขอโทษค่ะ
ถ้าเป็นพระเอกอีเกอีหลี เฮ็ดให้พี่ให้น้องมึงมึงว่าเจ้าของเป็นพระเอกอีเกบ่ ว่าสินล้ำบอกให้พี่ให้น้องฟัง โอ้โอ้มาสั่นสิน้องมือวันนี้เนาะ
ไม่หยังแหละ ปาดมาแล้วมวนแท้
เดี๋ยว เขาท่านไหนว่าอยู่
ขอโทษค่ะ โอ้ยหาวนอน
ว่าไม่ล่ะ มึงสีหน้ากูแล้วแกก็แกงอย่างนี้
มันลืมขวดล่ำบ่
มาฟังก่อนท่านทั้งหลาย
มาฟังก่อนท่านทั้งหลาย
ไปว่าไปว่ามันคิดน้ำไก่ว่ะ
เออ
ฟังบรรยายเป็นคำกลอน
ปื้ย ศิลแม่
ป้า
ผมมีชื่อว่าอาทร
อ๋อก็ได้แท้สิอาทร
สอนรัก
เออ
ผมเป็นลิเก น้องใหม่
โอ้ยอย่าบ้านน้องไม่เถอะ
ขอบคุณแรงใจ ที่เมตตา เอ้ย
ป้า
เฮ็ดหยังนั่น
โอ
โอ้โปรยเสน่ห์
้
โอ้ยเสน่ห์
ขอบคุณคุณแม่ ที่อยู่ฝั่งด้านซ้ายนะจ๊ะ
ด้านซ้าย
อืม
คุณแม่มาจากเพชรบูรณ์นู่นๆจ้านั่งอยู่นู่น
แฟนครับ
โอ้แม่แม่น้องส
จ้ะ นำมะขามหวานมาฝากลูก
อุ้ยก็ดี
เป็นยังไงครับ
ลูกทานแล้วอร่อยอร่อยจ้า
บักขามหวานเมืองเพชรบูรณ์อร่อยอยู่แล้วว่า
แฟนคลับแล้วหลาย
แล้วก็ขอขอบคุณคุณแม่ที่อยู่ฝั่งด้านขวาของหมอลำนะจ๊ะ
มาแตาใสล่ะ
สั่น
ที่มาจากราชบุรี
โอ้มาจากราชบุรี
ได้นำโอ่งมังกรมาฝากลูก
แม่นคุณซื้อและซาอุ
ลูกทานแล้วอร่อยอร่อย
เออ เดี๋ยว ให้หมอถามหน่อย
อะไรจ๊ะ
ถ้าพอมึงไปกิน
หนูฟังไม่รู้เรื่องเลยจ้ะ
โอ้
อ๋อพาบิดาคุณไปสแต็ก
วันนี้ผมอาทรสอนรัก
ครับ
ได้ดูเพจของคำผุน ร่วมมิตร
เพจ
โทรศัพท์ไปไหนหาไม่เห็นไง
เว้ยกระจักเลยเนาะ
ว่ามีการเปิดรับสมัครนักแสดง
แม่นะครับถูกต้องแล้ว
ผมอาทรสอนรัก พระเอกหนุ่มที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทย
โอ้ยหมอแพ้ท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหยังครับ เป็นหยัง
จะมารอเถอะ
เป็นหยัง เป็นหยัง
เผาหมู่บ้านรอก็ดีกูกับบ่มา
ผมว่าจะมา อยากจะมาสมัครหมอลำจ้า
โอ้อยากสมัครสมัครเป็นหมอลำ
จ้า
อ่าให้ถามหน่อยครับมือเป็นอย่างงอจังสั้นๆแบบนี้แม่อันมันเป็นอย่าง
มันยังไม่ถึงจ้ะ
ไม่ใช่เขาบินเหรอเขามาไกลอ่ะ
ไม่ถึงนี่แม่ไปเขาไม่ถึงนี่ ที่ไม่ถึงเลยครับ
กูตำรวจเด้มึงจะ นี่เด้อ
โอ้
กะเมนละนอแนวอายมันค้อนหำใหญ่
อี
บอกกล้าบอกหายหำไอ้ใหญ่เพราะอนาคอนดา มันเจ็บอีหลีสีน้องจนตีเจ็บไปเบิดงามขา อยากสีห้องดังๆขึ้นฟ้าให้คนหัวช่วยอายไงล่ะ เสือพระเอกหน่อยเนี่ยค่ะ
มาด้วยความมั่นใจครับ
อย่าว่าน้อยเถอะ
เป็นหยัง
เป็นอย่าง
สวยสำคัญนะหล่อน
นี่อย่างสวยสำคัญ
สันสังควย
เดี๋ยวเบิ่งมึงจะของเนี่ยประสันนี่หามึง
ไม่ ไม่หยัง
มันเป็นรถเหยียบอง ป้าขอโทษเถอะค่ะ
ครับผม
เขาประกาศยุบเปลี่ยนไม่เมมครับว่ารับสมัครอ่านักแสดงอ่าหน้าใหม่ว่าสั้น
แม่นครับผม
โอ้ยหรือเบิ้งมาหนาว่าสั้น
เป็นหยัง
หนึ่งสองสามสี่
เออ
กูเป็นสวนสัตว์ดุสิต
เอาละบ่ต้องเว้ากัน ซุ่มเห็ดเผิงเนา
โอ้ย
ไปห้องไปหุ่นไป
ป้า ว่าความผู้ให้ให้ให้นางไก่ซุปเมียบักค่ะ
เป็นหยัง แม่นครับ
โอ้ยความผู้ให้สวยแปดหนูบักค่ะ
ค่ะมีงามหลาย
ไม่สวยหรอกค่ะสวยไม่สู้แต่ว่าดูไม่เคยว่างค่ะ
เอาเบิดไปแล้วครับเนาะผู้ที่มาสมัครนะครับ
ก็เลยจะกล้ารับสมัคร
ซุ่มเสียงดีนะครับ อาจจะเป็นนางเอกแท่นบาสปฐวนันก็ได้
เป็นอย่างไรที่ห้านั้น
ผู้ชายที่เสียงดีครับ
เอา
อาจจะเป็นพระเอกคู่กับนี่ก็ได้
คือรับอยู่บุรีรัมย์คือว่าหอดสุรินทร์หรอบัดเนี่ย
ลาลาลา บ่ต้องไปมานี่มานี่ มา ยืนละ เปิดไฟก่อนจะว่า
เอาเขารับสมัครนักร้องบ่แมนบ่
เออ
เจ้าจุงคุ้ยขึ้นมาหยัง
ให้เกียรติได้ไปยัง
เอาบ่แมนคุ้ยบ่
คุยเมย์ที่ไหนเนี่ย
อีหยังพัน
ฮิปโป
มึงหุบปากอีแม่งบกบักเขีย
กระสร้างตอบ
แต่งตัวเฉียวหลุมๆมาอีหามึงก็ชีวิตอยู่ใด
กูได้กินผักอยู่เด้อค่ะ
อีหาหมอนี่ก็ยังเป็นปากดี
เอา
มึงอยากตรวจสุขภาพเจ้าของบ่
อีหยัง
กูจะซีจะคอยออกนอกสังกะสีไปพูดดิ โอ้ย
จะเป็น
แม่นยัง
โอ้ย
จูงข่อยมาหยังนี่
กับผมยังล่ะครับ
เจ้าเอิ้นข่อยมาหยัง
นี่นึกว่ามันมาสมัครเป็นนักร้องบ่แม่นบอก
สมัครแล้วเราจะมาหาเก็บขวดเด้นี่
โอ้ยนักร้องกับนักร้องโลด
นักร้องจะได้เขาไม่ใช่ร้องเพลงเป็น
เอาเป็นบ่เป็นก็ร้องเพียงเจ้าเนี่ย
อันอันเต็มไปค่ะ
เต็มแล้วครับห้องส้วม อยู่หลังสถานีเต็มแล้ว
โอ้ย
อันว่าเต็มนิดนักร้องเต็มไป
โอ้ยังบ่ทันเต็มอยู่ครับ
เพราะท่านได้เต็ม
บ่
ให้มาร์กน้ำได้บ่หนูพ่อเป็นได้บ่นางเอกน้อยนะ
เขาเป็นได้เว้ย พอดีเลยเพิ่นมักคนแบบนี้ล่ะนางเอกน้อย
เพิ่นมีเรื่องหนึ่งอยู่ตัว
เรื่องหยัง
เรื่องหยัง
ปีหน้าเพิ่นจะนำเดียงไหม
เรื่องหยัง
ท้องกวาว เพิ่นขาดตัวละครตัวหนึ่งอยู่
ว้าว
ขาดตัวไหน
ควาย
คนจะประกาศไม่โกง
เขาบอกเอิญขั้วอีหา
เรื่องหยังสนะ
อุปกรณ์การเกษตร
อ้าวทั้งหมดแถวตรง
ไปใส่ละบัด
ผู้ใดละขวดกูนี่
ตรงซื่อๆเขาให้เดินหนาไปอยู่ตรงนี้
ขอโทษค่ะมันหลุย
เอาละไงพี่ละงั้นตัวพี่น้องคนนู้นเนี่ยว่าพี่จังไหนแน่
จ้า รายงานตัวให้พี่น้องฮู้
เออ
อันสวัสดีค่ะชื่อว่าน้องกอลิค่ะ
นามสกุล
เฮียโหลัน
อีหยังก่อน
เว้าดีๆเว้าดีๆเว้าดีๆซื้อกอลี
เฮียโหลัน
ฮีมโหฬาร
เอาถ้ามีหีอยู่บ่หญิง
แน่
ฉันว่าเธอมีอยู่ดอก
ไปหยัง
หีขู่
ยังอีกู
ผู้ขี่
บ่แมนบ่แมนมันมีหีอยู่
อีหยัง หีหยัง
อยู่ทางหนามันนั่นเด้
โอ้ย
หนาหี
โอ้ย ซื้อยังครับ
ฮะ
ซื้อยัง
มันหูหนวก
ไปถามชื่อเจ้าพ่อต้องหัวหา
หา
เขาถามชื่อจ้า
ไปถามชื่อเจ้าว่าเจ้าซื้อยัง
ข่อยซื้อหาแม่จ้า
โอ้ซื้อหา
อืม
นามสกุล
เสีย
นี่ยังเกาะ
เสีย
เอ้ยเบาดีๆเถอะเว้ย
หาสี่หาช่าง
เท่านั้นล่ะก็แล้วบ่ต้องไปไกลดอก
เป็นหมอคือจรรยาบรรณจังสี่เป็นตะโอ๊ย
อยู่นอกไปนี้ ซื้ออย่างนอกครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ยกูเมื่อยน้ำบักกัน
โอ้ยมาหวานซะเนาะ
ผมชื่ออาทรสอนรักจ้า
เลี้ยวไงบ่เนาะ
โอ้อาโทษสอนหลัก
มันล่ำหรือมันสิบ้านแหนั่น
โอ้ยส่งจูบ อ่าผู้สุดที่เขียวซื้ออย่างนอกครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
หนูชื่ออาทร
โอ้ยของเขาอีห่า
มันก็แปดกูเบิดน้องอามือ กูกำลังเอาผัวมึงอันนี้หาไปเอาตีบ เอ้ยมาแบบนี้กับบ่บอก
ซื้ออาทอดจังไดเบิ่งคนเอิก
มีหมากไม้หลายซื้อทุกขายค่ะ
เจ้
เออไปภาคอื่นก็ได้ซื้อภาคหนึ่งไปภาคเหนือก็มีซื้อหนึ่งภาคใต้ก็ซื้อหนึ่งค่ะ
เอาซื้อภาคอีสานนี่แหละ
ภาคอีสานซื้อว่าซื้อเดส
ฮะ
ก็ชื่ออินเตอร์ใช่ไหม
อืม
ซื้อหยังก่อน
ซันเดส
โอ้สันตัด
สัตตัดเฮ้ยเว้ย
โอ้ยสันดานนะบอกให้เอ้ย
สันดานก็ไม่ได้สันดาน
อ๋ออีสันดาน
โอ้ย ต้องแยกไปเนี่ยน้ำซื้อเขาอีนี่
แล้วอีไซเอ้ยสันดานจะซื้อเมียกูตั้งให้
ว่า
โอ้ยให้อันให้โชว์ลูกเสียงแต่บ่นี่
เอาโชว์ลูกเสียงอะไรโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งโชว์เดี๋ยวมีเวลาให้โชว์อยู่
มีอะไรให้โชว์อยู่ใช่ไหมคะเอาสัมภาษณ์พวกผู้ให้ใหญ่ก่อน
แม่ครับ ชื่ออย่างนะครับ
สื่อสูค่ะ
เอา
สูนามสกุลอะไรครับ
ที่ดักลีด
สาร
เอา
โอ้ยอิสุสานตัวนี้ ชื่ออย่างครับ
อ่าสวัสดีค่ะดิฉันแหล่สวดลวดค่ะ
แหล่สุรวดเอาทุกคนผมหูจักซื้อมาทุกคนแล้ว
อ่า
บัดผมจะถามทุกคนว่าผู้ที่มายืนอยู่นี่ต้องมีศิลปินในดวงใจ น้องกอเรง
ค่ะ
มักศิลปินในดวงใจมักผู้ใดน้องกอเรง
ในดวงใจหนูนี่เบิดจิตเบิดใจหนูมักอยู่ผู้เดียวค่ะ
มักไผ่ครับ
มักเจ้าของค่ะ เออ
ศิลปินในดวงใจของเจ้าเนี่ยต้องมักร้องเพลงผลิตต้องมักเพลงผู้ใด
โอ้มักเพลงผู้อันมักเพลงของเย่จินตลาค่ะ
จินตลา
ค่ะ
มักร้องเพลงหนังครับ
เมื่อไรจะพอ
โอ้ยเมื่อไรจะพ่อสิ
นี่ฮะ เมื่อไหร่จะพ่อของพุทธตัวน่ะนะผู้ใดดวงตาคงทอง
ของไผ อีปอบนี่ก็ได้
ดวงตาคงทองจังไดหรอก
อันมักน้ำตาง่อยโป๊กฉันดอกค่ะ
น้ำตาย่อย
มวนเพลงนี้มวนฉันมาก
น้ำตาย่อยปุ๊บจินตลาพลองว่าจังไดล่ะ
ค่ะ สาวหมอลำช้ำหนักอกหักดังปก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 
อ๋อ
หน่อยใส่ตีนกูอีห่า
โอ้
มันคนละยอดคนละโปกผู้ได้เดี๋ยวนี้แม่กระโปกโคตรห้อย
บอก ชัว ชัวน้ำตาเนี่ยปะนี่ ชัวถังสีสิบ่ตายสะบอก
คุณหมอครับ
โอ้ย ขี้เกียจมากหมอดิ
คุณหมอมักศิลปินผู้ใดนอกครับคุณหมอ
ยุคเก้าศูนย์ค่ะ
ยุคเก้าศูนย์ผู้ใดนอกครับ
ไอเอโพจนาไหมค่ะ
เอพจนา
จ้า
มักร้องเพลงของเอมักร้องเพลงหยังครับ
พี่น้องก็จีหูจักจะดอกเนาะ
เพลงหยังอ่ะ
เราหรือคือทางผ่าน
เอพจนาเพิ่นว่าจังไดครับ
อ่าขอเสียงคนอกหักนะคะ สมน้ำหนาที่ไล่หลายนั่นเอา จะไปหาว่าเพิ่น
อย่าไปว่าเพิ่นว่าเจ้าของดีกว่า
ว่าเจ้าของนี่ล่ะ
เธอเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์รอยยิ้มเต็มดวงใบหน้า น่าอิจฉาเสียจริงหรือนั้นแขกเหลือมากมายหญิงชายนับได้เกือบพันทำลงแล้วคงสุขสันต์ ไม่ต้องบอกก็คงจะรอ
คืนนี้แล้วเจ้าสิเข้าแต่านตัวไอ้เป็น
ไอ้หำเพลงละ
ก็ดี
เพลงละเสียงมวนบ่คะ
เออเสียงมันอยู่ครับ
ขนาดว่าได้ไปกินขี่ด้วยค่ะ
เอาไว้เอา
โอ้ยขี้เกียจปากเนาะ อ่ะพระเอกอาทรจ้า
อะไรจ๊ะ
พระเอกอาทรชอบศิลปินคนไหนในดวงใจจ้า
ผมชื่นชอบมากที่สุดก็คือลูกแพรนะจ๊ะ
ลูกแพรไหมไทย
จ้า
แล้วเพลงที่ชื่นชอบที่ร้องล่ะชอบร้องเพลงอะไรครับ
น้ำตาจ่าน้อยจ้ะ
น้ำตาจ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ถุงปุ๋ยไอ้ถุงปุ๋ยมาทัน
อะไรจ๊ะ
ขอบคุณ
สำหรับค่าปุ๋ยนะจ๊ะ
อ้าวน้ำตาจ่าน้อยจ้า
โยนแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวเปียงเก่าเก่าหัวเข้าบ่ได้ขัดมันปืนสามแปดขี่สนิมบ่ค่อยใช้งานชีวิตราชการ อะไรของเธอเนี่ย
เขากำลังโชว์เสียงอยู่ไม่เห็นหรอเคียมเคียมหน่อยไม่รู้จักเลยนะนะ อีพวกกระเทยหัวโปกกระโหลกควาย
เจ้าของนั่นละ
ก็มันกับมวนเนาะค่ะอาย
มักศิลปินผู้ใดครับ
ศิลปินบอกค่ะมีมากมายหลายคนที่หนูมักค่ะผู้ที่ตายไปก็มีผู้ที่ยังอยู่กับมีค่ะ
เอาผู้ที่และมักชื่นชอบในตอนนี้เลย
อ๋อ
ผู้ใดครับ
กิน
กินยังครับ
กินตลาดคือฮานั่นล่ะค่ะ
กินตลาดผู้ลา
จ้าได้หลายเพลง
มักร้องเพลงยังครับที่สุด
หอมดอกลำดวนชวนให้หวนขึ้นมา สาวเมืองสีทอง สัญญาของเรานั้นยังจำได้
วันสางกำแพงวันที่เราเลือนกับพี่ชายเจ้า กันจนตาย ทำไมทำไมจึงต้องจากก่อน
จินสายมาตั้งแต่เด็ก
อย่าดึงลายแขนแห่งน้อย
เออ
ผ่านบ่ค่ะ
หางเขาน่ะกินตลาพูดลาบ
ไปยัง
หางมึงน่ะจินตลาคุยลาบ
วะ กินขี่หมา
โอ้ยเนาะ ชื่นชอบศิลปินผู้ใดครับ
สาวคนใด
ของเขา
เขาถามผู้นี้
ก็มามันถามอีกน้อง
ส่วนลวด
ชื่นชอบศิลปินผู้ใดครับ
เอวสระ
เอียงครับ
เอวสระ
เอเวอร์สเลเบอร์เลพี่ยัง
เอมาปัสสลา
นั่นแหละมักร้องเพลงยัง
มักอายหลายอีนี่
เอวา
มักอาย มักอาย
ผ่าน
โอ้ยอย่ามาพาน เดี๋ยวอย่าเจ้าหูเร็วขี่พังเลยดิ
เอาคนว่าผ่านก็ว่าผ่านไปยังไงเนี่ย
ป้าผู้อื่นร้องแต่ว่าเจ็ดสิบเบิร์ดเพลงอีนี่มักอ้ายมักอ้ายชื่อๆกับพานแหม่
ผ่านมาผ่าน
เจ้าว่าพานเหรอ
บ่ผ่านบ่ได้
ว่ากูไปอยู่วี่ละพงดอกปฏิบัติ
กูไปน้ำในสัน
พานเออเอา
มักศิลปินชื่นชอบศิลปินผู้ใดครับ
อ่ามาคุณพี่ดาราทัชพรค่ะ
งนน่ะเป็นแต่เสียงดีดิอะน่ะ
มักเพลงอย่างครับ
อ่าอย่าลืมคนค่อยค่ะ
ท่านดาดาวจะโยนวัน
ทำงานเก็บเงินเก็บทองในพันสองสามหมื่นแล้วไปส่วนน้องที่เก็บหัวใจนานไป
ผ่าน
เดี๋ยว
ยังครับ
ผู้ของใจก็กรรมการนะ เอาจังสี่ซะ สู้ประกวดกันไปโลดสิหาคนสุขไปหาเก็บขวดขายคือเก่ากูดอก
เดี๋ยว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  นายห่างพระโทบอกมาเพิ่นว่ามักวัดสุโขทุกคนตุ้มเสียง
เอามากแล้วบ่แล้วนี่
มากแก้ว แล้วเพิ่นจะเห็นหน้า
เพิ่นรับเราบ่
เพิ่นสิ พาไปอัดเสียงอยู่กรุงเทพ
จะถามข่อยบ่
ถามยังไง
มากูอยากเห็นหน้าในห่างบ่
คอยว่าต้องถามเจ้าอยากเห็นอยู่แล้ว
แต่เราว่าพานเหรอมันบ่
แม่
อืม
เอาก็ท่านก็ท่านเอารถไปถอดสีเต้าไป
นี่ เสียวรถเจ้าของไปหยังอ่ะ
เอา
ในห่างเพิ่นให้เอารถไฟไปเองเลย
เอาคือดีแท้
เอาน้ำมันแพง
เออน้ำมันมันแพงเอารถส่วนตัวไปไม่ได้ต้องเอารถไฟ
ใช้แล้วรถไฟอ่ะ
อ้าวพบกับหัวจักรของรถไฟนี่แหละหัวแรกเลยอ่ะ
ใส่รถจักร
โอ้ โอ้หัวจักรบักใหญ่ๆเนี่ยเครื่องมันจะหลายสูบ
มันเป็นรถ มันเป็นรถแก้หมูยี่ห้าอุ้ง
เอาตู้รถไฟต่อไปนะครับ ต่อตู้เลยต่อตู้เลยอ่าจบ
ว้าว มันคือผสมงัวเทียมแต่ละบัดเนี่ย
ตู้ต่อไปเลย เอาตู้ต่อไปไปเลยเอา เออ
ไปสิ
มึงดูถ่ายกูบอก
กูอยากกูแสบดาก
มึงเห็นมันหลุยเด้อ
ไปไป
ว้าวมา ต่อ
ไปเลยลูกพี่อย่าปล่อยควันดำ
เดี๋ยว
มึงไปหมอ
มึงจะไปเพราะอะไรเนี่ย
กูว่าเป็นโคกมือฮะ
คกมือมึงยังเนี่ย
มา มาต่อตู้ต่อไป
นี่แหละสามเหลี่ยมมือมิวด้า
โอ้ยเหมือนกูตรวจเมื่อวานเลยอ่ะ มันลูกหย่อนมาก
เสียบเข้าไปติด
โอ้โห บรรยากาศน่า
รถไฟออกจากสถานี
ไปและบ่
ยกมือบ๊ายบายผู้ที่มาส่ง
จะผู้ใดมาส่งกูเนาะ
รถไฟ วิ่งผ่านพระพุทธรูปยกมือไหว้
สาธุ
รถไฟวิ่งผ่านวัดยกมือไหว้
ทุจ้า
รถไฟวิ่งผ่านกิ่งไม้ลบ
ปล่อยที่หลายงานแต่ว่า
รถไฟวิ่งผ่านต้นมะขามลบ
โอ๊ย
โอ้ยตายเนาะ
ได้บักคำบะ
รถไฟวิ่งผ่านอำเภอลบ
โอ๊ย
ปล่อยค่อยเห็นแต่จริงบักโบ
เอากิ่งอำเภอกับพ่อต้องลบซะว่า
คนละคนคนละคนคนละคน
โอ้เอาต่อไปต่อไป
เดี๋ยวให้ฟังให้หนูขึ้นรถไฟไหมก่อน มาคืน
โอ้อีหนาว่าแสบดากว่าวะ
ต่อไปรถไฟขึ้นเขา เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วไป ไป รถไฟลงเขา
จังน้อยกูกับพี่ลูก
ไฟขึ้นเขา รถไฟลงเขา
โอ้ย ลกอีหามึงมึงจะขึ้นดูไร
รถไฟเบรก